ทำนายดวงชาวราศีตุลกับชาวลัคนาตุลในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคมจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนของทุกปีค่ะ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกขอความกรุณาช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แทนค่าครูให้ด้วย รับดูดวง สิบ คำถาม สองร้อย บาท รับดูดวง สิบ คำถาม สองร้อย บาท ด้วยไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิล ท่านใดที่สนใจกรุณาไลน์ติดต่อมาเท่านั้น เอ๋จะทิ้งไลน์ไว้ใต้คลิป สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคำทำนายในเดือนมีนา สองห้าหกหก จะใช้ไพ่ออราเคิลกับไพ่ทาโร่เปิดทำนายดวงให้ แองเจิลเดรามอนโทรส เทพธิดาผู้นำทาง พายผีเสื้อแห่งป่ากรีนวูด เงือกน้อยซีเวียซีเวอร์ ฉันจะบอกกับเธอว่า เธออะอยู่ผิดที่ผิดทางนะ ฉันอะอยากจะบอกเธอจังเลยว่าเธออะกำลังอยู่ในที่ที่ไม่เหมาะกับตัวเองอะเหมือนกับว่าเธออะเป็นคนที่แบบไม่เหมาะที่จะเรียนทางด้านสายการแพทย์อะ เธอเหมาะที่จะเรียนทางด้านศิลปะ เธออะกำลังอยู่ผิดที่ผิดทาง มันทำให้เธออะไม่เบ่งบานและมีความสุข เธออะอยู่ในในจุดที่ไม่เหมาะสมกับตัวเอง เทพธิดาผู้นำทางอยากจะบอกว่าคุณอะอยู่ในจุดที่ไม่เหมาะสมกับตัวเอง คุณอะไม่เหมาะที่จะอยู่ในนรกหรอก เธออะเป็นคนที่แบบ เอ่อ จิตใจดีงามอะควรจะได้ขึ้นสวรรค์ ทำไมเธอถึงต้องมาลงมาอยู่ในนรกล่ะ เธออยู่ผิดที่อยู่ผิดกลุ่มหรือเปล่า นางฟ้าในป่ากรีนวูดนะคะ บอกว่า The natural world needs you คุณน่ะเป็นที่ต้องการของหลายๆคนนะ แต่คุณน่ะไม่รู้ตัวว่าคุณน่ะอยู่ผิดกลุ่ม คุณไปคบเพื่อนที่เขาเจตนาร้ายอ่ะ เขาก็จะทำให้คุณน่ะตกต่ำ ถ้าคุณคบกับเพื่อนที่เขาเจตนาดี คุณก็จะเบ่งบานเจิดจ้าเจริญก้าวหน้า เขาว่ากันว่าคนที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยนะ ความสำเร็จ ความสำเร็จของคนคนนั้นเนี่ยล้วนมาจากมีคนอยู่เบื้องหลังที่ดี ผู้ชายที่ประสบความสำเร็จได้เป็นนายก ได้เป็นนักการเมือง ได้เป็นนักธุรกิจ ความสำเร็จของคนคนนั้นเนี่ยล้วนมีคนอยู่เบื้องหลังที่เก่ง เหมือนกับว่าถ้าผู้ชายได้เมียดีอ่ะ คนคนนั้นก็จะก้าวหน้าในหน้าที่การงานประสบความสำเร็จ หากผู้ชายคนนั้นได้เมียชั่ว เมียเลว เมียเป็นผีพนัน เมียขโมยทองลูกไปขาย เมียติดหนี้ เมียไปทำงานผิดกฎหมาย นั่นก็หมายความว่าคุณน่ะกำลังคบกับคนที่จะทำให้ตัวเองตกต่ำอยู่ คุณน่ะเป็นคนจิตใจดีและอ่อนไหว มีหลายคนน่ะต้องการคุณ คุณเป็นคนที่ อ่า มีหัวศิลปะ อืม แต่คุณอยู่ผิดกลุ่ม คุณไม่เหมาะจะเรียนทางด้านสายวิทย์น่ะ คุณเหมาะจะเรียนทางด้านศิลปะ โอ้โห คนนี้สวยมากเลย Snow Angel โอ้โห หน้าตาน่ารักจังเลย This I are with you already รู้ไหมว่าฉันน่ะเป็นใคร ฉันน่ะคือนางฟ้า นางฟ้าสโนว์ ฉันคือนางฟ้าหิมะ เห็นไหมว่าฉันน่ะสวยมากกว่าใครเลย ฉันเป็นสโนไวท์นางฟ้า ฉันคือนางฟ้าสโนไวท์ที่ เอาเป็นว่าฉันน่ะเกิดมาสมบูรณ์แบบและฉันน่ะเซ็กซี่มาก นี่คือตรีเอกานะ เทพธิดาแห่งโชคชะตา เทพธิดาสามพี่น้อง เป็นเทพธิดาแห่งโชคชะตาสามพี่น้อง มันหมายความว่าฉันน่ะเกิดมาเพื่อจะเป็นดาวนะ ฉันน่ะเกิดมาเพื่อที่จะเป็นดาว โชคชะตาของฉันน่ะถูกกำหนดไว้แล้วว่าฉันจะต้องได้เป็นดารา เจ้าหญิงหอย ฉันเป็นคนหน้าเด็กมาก ฉันเป็นคนที่สวยแบบไม่ปกติ และฉันก็หน้าเด็กมาก ฉันเป็นคนที่สวยมากกว่าทุกคน แล้วฉันก็หน้าโคตรเด็ก และฉันก็เลอค่า ผู้หญิงที่หน้าเด็ก มีพลังของความแอ๊บแบ๊วด้วยเธอใช้ครีมที่มีส่วนผสมของเมือกหอยพอกหน้า นี่คือผู้หญิงที่เลอค่า ผู้หญิงที่สวยมากกว่าปกติ คุณมีพลังของ เดอะสตาร์ คุณมีพลังของเดอะสตาร์ คุณสวยมากกว่าปกติ คุณหน้าเด็ก คุณดูเหมือนเจ้าหญิง คุณสวยเหมือนสโนไวท์ คุณสวย คุณหน้าเด็ก คุณดูเลอค่า คุณมีพลังของพระแม่สุรัตน์ พระแม่อุมา พระแม่ลักษมีคุ้มครอง คุณเป็นคนที่สวยมาก ไพ่บอกว่าคนที่เข้ามาดูอ่ะสวยมาก และหล่อมาก คนที่เข้ามาดูในคลิปเนี้ย เป็นคนที่แซ่บมากอ่ะ สวยมาก หล่อมาก แซ่บแบบแซ่บมากอ่ะ สวยมาก หล่อมาก แซ่บมาก ดูดี คุณอยากจะซื้อรถ อยากจะซื้อบ้านอะ อดีตเคยเจ็บช้ำในความรักมามาก ในอดีตที่ผ่านมาคุณอะเจ็บช้ำในความรักมามาก และสิ่งเนี้ย มันก็หลอกหลอนคุณอะ คุณถูกอดีตอะหลอกหลอน ความทรงจำในอดีตอะมันหลอกหลอนคุณอะให้คุณอะเจ็บช้ำ ในอดีตที่ผ่านมา คุณเคยผ่านความเจ็บช้ำในอดีต คุณมีบาดแผลในใจซึ่งเป็นบาดแผลที่มันลึก ลึก ลึกมาก คุณมีบาดแผลในใจแล้วแผลมันน่ะลึกมาก มันเป็นแบบ มันเป็นเหมือนแผลเป็น มันเป็นแบบ มันเป็นบาดแผลที่แบบ จนถึงตอนเนี้ยคุณก็ยังเจ็บปวดกับอดีตที่ผ่านมาอยู่อ่ะ คุณยังไม่สามารถ เอ่อ move on ได้ คุณยังไม่สามารถ move on จากอดีตที่เจ็บปวดได้ แล้วก็ คุณยังเฝ้ารอให้คนรักของคุณเนี่ยกลับมา คุณยังเฝ้ารอให้คนรักของคุณเนี่ยกลับมาโดยที่ว่า คุณยังคาดหวังแบบเหมือนแบบอยากจะเอาชนะใจเขาอะไรสักอย่างอ่ะ เหมือนอดีตน่ะมันจบไปแล้วนะ แต่คุณยังอยากจะเอาชนะเขาอยู่อ่ะ เหมือนตอนเนี้ยคุณอ่ะ หัวใจของคุณนะ มันเป็นเหล็กไปแล้วอ่ะ คือคุณแบบ คุณเคยเสียใจร้องไห้จนตาบวมอ่ะ จนตอนเนี้ยคุณเฉยๆแล้วอ่ะ คุณเคยเจ็บปวดเพราะคนคนนี้มาก่อน แต่คุณก็ยังอยากจะได้เขากลับมา เพราะว่าคุณอ่ะอยากได้เงินของเขา คุณอยากจะมีเงินซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้อคอนโด มันอาจจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์อะ ไม่ใช่เรื่องของความรัก พอผู้ชายก็อาจจะเป็นแบบคุณ ทางฝ่ายผู้ชายอ่ะ เขาก็อาจจะไม่ต่างจากคุณก็ได้นะ ก็คือเป็นการคบหากันเพราะเรื่องของผลประโยชน์ มันไม่ใช่ความรัก แต่มันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ คุณตกหลุมรักหนุ่มรูปงามคนหนึ่ง แล้วก็ทุกข์มากเลย แล้วเหมือนเขาก็ไม่เอาคุณแล้วอ่ะ เออ เหมือนเขาแบบ เมื่อก่อนเขาเคยรักคุณ แต่ตอนเนี้ยเขา เขาไปแล้วอ่ะ เหมือนคุณน่ะต้องการจะเอาชนะเขานะ คุณน่ะต้องการจะเอาชนะเขาอะ แต่คนที่เจ็บอะจะเป็นคุณ คุณยังโกรธเขาอยู่ ในอดีตคุณเคยหลงรักใครบางคนแบบหัวปักหัวปำเลย แล้วคนคนนี้ทำให้คุณเจ็บมาก ในอดีตคุณเคยหลงรักใครบางคน แล้วคนคนนี้ทำให้คุณร้องไห้ ทำให้คุณเจ็บ ทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณร้องไห้ ซึ่งคุณก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะเออว่าทำไมคุณถึงตัดใจไม่ได้ คุณอยากจะเอาเขากลับ แต่เขาอะคิดดูแล้วไงว่าการกลับไปคบกันใหม่อะมันก็มีแต่ทำให้เจ็บปวดทั้งสองฝ่าย ในอดีตที่ผ่านมาเขาเองเขาก็เสียใจ ไม่ใช่แค่คุณเสียใจ ตัว ตัวเขาเองอ่ะเขาก็เสียใจ เขาก็ไม่อยากจะกลับไปเป็นแบบเดิมอีก การเริ่มต้นใหม่มันง่ายมากกว่า นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณในอนาคตเนี่ยคุณก็จะสบายใจมากขึ้นนะ คุณจะมีความสุขเมื่อคุณได้ฟังเพลง ร้องเพลง เล่นดนตรี ไพ่บอกว่าให้คุณน่ะ ซื้อเทียนถวายวัด ซื้อหลอดไฟถวายวัด นี่เป็นไพ่ศิลปิน คุณเป็นคนที่มีความสามารถทางด้านศิลปะ คุณสามารถเรียนทางด้านศิลปะได้อาจจะเป็นมัณฑนากร เป็นสถาปนิก เป็นนักวาดรูป เป็นศิลปกรรม คุณมีความสามารถทางด้านศิลปะ ไพ่บอกให้คุณน่ะ ซื้อหลอดไฟถวายวัดแก้เคล็ด คุณจะมีความสุขเมื่อคุณได้ฟังเพลง ได้วาดรูป ได้ทำงานที่ตัวเองรัก เมื่อคุณได้ทำงานที่ตัวเองรัก คุณก็จะสบายใจขึ้น แล้วเมื่อคุณได้ฟังเพลงนะ คุณก็จะมีความสุข นี่คือสิ่งที่ไพ่บอกค่ะ ว่าให้คุณน่ะ ปล่อยวางคุณต้องเรียนรู้การปล่อยวาง มาดูบทสรุปนะคะ คุณต้องเรียนรู้การปล่อยวางนะ บทสรุปได้ไพ่ Envy ค่ะ ขี้อิจฉา คุณต้องปล่อยวาง Happy Family ความอิจฉาจะทำให้คุณเนี่ย ติดคุกคุณอิจฉาคนที่เขาแบบมีความสุข ชีวิตของคุณอ่ะ จะเจอเนี่ย storm warning อ่ะ อันตราย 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 พายุมา storm warning ถ้าคุณทำผิดกฎหมายอ่ะ คุณจะโดนตำรวจจับ มันจะมีหายนะเข้ามา ความริษยา Happy Family ความอิจฉาจะทำให้คุณเนี่ย หลงผิดในการทำบาปนะ ความอิจฉาริษยาครอบครัวคนอื่นน่ะ ความอิจฉาริษยาในครอบครัวที่เขา happy family อ่ะ มันจะทำให้คุณเนี่ยมีปัญหาตามมา คำแนะนำนะคะ patience อดทน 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 ความอิจฉาริษยาจะทำให้คุณเนี่ยเป็นทุกข์เดือดร้อน ขอให้คุณ ความอิจฉาริษยาจะทำให้คุณเป็นทุกข์เดือดร้อน ขอให้คุณอดทนให้มาก และจะมีสิ่งดีๆตามมา รับทำนายดวงด้วยไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลโหราศาสตร์ ลายมือ กราฟชีวิต ดวงคู่สมพงษ์โหราศาสตร์ คู่แท้ ท่านใดที่สนใจกรุณาไลน์ติดต่อมาเท่านั้น กรุณาไลน์ติดต่อมาเท่านั้น เอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ